แล้วแล้วตอนเขียนบทเขียนเขียนบทเรื่องแรกเนี่ยเขียนเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรพี่ธีมเกี่ยวกับอะไร
เรื่องแรกเขียนเขียนเป็นหนังสั้น
พล็อตเกี่ยวกับอะไร อ่ะฮะ
กะว่าเอ้ยเอาให้ไปเจอเพื่อนที่เขาอยากเป็นผู้กำกับให้เขาเอาไปทำเป็นหนังสั้นอะไรเงี้ย
นี่คือตอนมหาลัยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเรื่องเรื่องแรกที่เขียนจำได้ว่าชื่อว่า
อ่าฮะ
อวสานเจ้าพระยา
สมัคร Mono Max ดูหนังและซีรีส์มันๆ แบบเต็ม max ดูได้ไม่อั้นทุกที่ทุกเวลา กดสมัครเลย
เฮ้ยชื่อมันแบบดูพีเรียดอะพี่อวสานเจ้าพระยา
ครับ <laughs> ครับ
เรื่องเรื่องขอขอสั้นๆได้ไหมเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ตอนนั้นเขียนเป็นหนังแอคชั่น
อ่ะฮะ
ก็เป็นเกี่ยวกับแก๊งนักเลงชื่อแก๊งเจ้าพระยาเป็นการรวมกันของปิงวังยมน่านอะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
รวมสายแม่น้ำอะไรเงี้ยมาเป็นแก๊งอะไรเงี้ยแล้วก็ไปมีพระเอกเป็นนักมวยตกอับมาต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงเงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไล่เก็บแม่น้ำทีละสายแม่น้ำปิงวังยมน่านอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรประมาณนั้น
เฮ้ย เฮ้ยพี่เป็นคนมีจินตนาการสูงวะเนี่ยแล้วเห็นบอกว่าเขียนจนกระทั่งทำทำหนังสั้นไปประกวดด้วยเหรอพี่
เพื่อจะเอา ใช่แล้วจากนั้นก็ต่อยอดพอเราเขียนบทให้เพื่อนแล้วเพื่อนเราไม่ได้ไม่ไม่ทำ
ครับ
เราก็เออมาเดี๋ยวทำเอง
ทำเอง
ก็เลยเขียนเรื่องใหม่เขียนหลายๆเรื่องเลยก็จนอ่ะ ไปมาเป็นคนทำหนังสั้นส่งประกวดแล้วก็ได้รางวัลครับตอนนั้นรางวัลแฟตฟิล์มได้สองปีติด
ครับ
ครับ
ตอนนั้นคาดหวังไหมพี่หรือว่าเราแบบส่งส่งไปมีส่งก็ส่งไป
โอ้โหแค่ได้ทำก็มีความสุขแล้วฮะ แค่แบบนิดเดียวก็มีความสุขแล้วแล้วก็จากนั้นก็ต่อยอด พอเรา ได้พอเออไป พบเจอพี่ๆผู้กำกับ
ครับ
จี ที เอส ก็เลยไปขอเขาฝึกงาน
อือฮึ
ตอนนั้นก็เข้าไปฝึกงานที่ จี ที เอส
ตอนนั้นยังไม่เป็นต้าเฟสเฟ่ถูกป่ะพี่
ยังครับผมก่อนครับก่อนหลายปีก็
ครับ
ฝึกพอตอนไปฝึกอ่ะ รู้สึกอุ้ยเจอพี่ๆเขาแบบทำงานเก่งแล้วเป็น คนที่แบบว่า งานเป็นงานเล่นเป็นเล่นเวลางานก็ทำแบบเป๊ะสุดเหวี่ยงแต่เวลาเลิกกองก็เมาปาร์ตี้กันสุดเหวี่ยงอีกก็เลยเจ๋งว่ะก็
ครับ ครับ
พอฝึกจบ ก็ยังขอฝึกเขาอยู่ต่ออีกสองปีฝึกอยู่สองปีครับเอาจริงๆอ่ะตอนที่เฟเซ่บูมบูมขึ้นมา
อืม
ก็ทุกค่ายอ่ะ มาชวนทำหนังแล้วผมอ่ะตั้ง อุดมการณ์ของตัวเองไว้ ว่าถ้าตอนเฟเซ่ถ้าจะทำหนังใหญ่อ่ะ ต้องเป็นค่าย จี ที เอส เจ้าเดียวเท่านั้นผมถึงจะทำปรากฏว่าทุกค่ายในประเทศไทยมาชวนหมดยกเว้นอยู่ค่ายเดียว
ยกเว้นจี <laughs>
<laughs> จริงอันนี้เรื่องจริง
ก็เลยก็เลยถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะทำไหม
ก็เลย โอ้ไปตั้งแต่ค่ายแรกแล้ว
<laughs>
สมัคร Mono Max ดูหนังและซีรีส์มันๆ แบบเต็ม max ดูได้ไม่อั้นทุกที่ทุกเวลา กดสมัครเลย